โอเคนะคะหมายถึงว่าเริ่มเริ่มเริ่มกลับมาประมาณปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็ปีนี้ดูเหมือนจะแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ดีได้ได้เหมือนเคาะสนิมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้รับไว้กี่เรื่องไงบ้างคะสำหรับการแสดง
ก็ตอนนี้ก็สองเรื่องค่ะ
จะแบ่งเวลาดูแลครอบครัวยังไงบ้างคะมันต้องกลับมาทำงาน
อะไรนะคะ ก็วันที่เราเราก็จะแบบให้คิวเฉพาะวันที่เราว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณ
ลูกน่าจะเข้าใจ
อะไรนะคะ
ลูกโอเคใช่ไหมคะคุณแม่แบบว่าต้องมาทำงาน
เราเราจะแบ่งเวลากันอยู่แล้วก็คือวันที่ถ้าลูกไม่อยู่เราถึงจะรับงานอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องใช้คิวลูกเป็นหลักใช่ไหมถึงจะได้คิวการแสดง
ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างนั้นค่ะ
แล้วอย่างที่บอกว่าเคาะสนิมนี่ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่มหรืออะไรยังไงบ้างพี่ต่าย
ก็เหมือนจะต้องซ้อมเยอะๆมากกว่าไหมเรารู้สึกว่าตอนเด็กๆอาจจะความจำดี <laughs> ตอนนี้อาจจะต้องแบบเออทบทวนมีการแบบต่อบทอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเอาฟังกูเหรอ
อ่าไปฝั่งโน้นค่ะ
เอา ถามปัญหาเรื่องคดีที่ผ่านมามันจบยังครับหรือว่ามันได้ลงตัวหรือยัง
อะไรนะคะ
กับเรื่องเรื่องเรื่องลูกอะครับผม
จริงๆมันก็มันก็เหมือนเดิมมาตั้งตั้งนานแล้วอะค่ะหมายถึงว่าตั้งแต่แรกจนตอนเนี้ยก็ยัง
อืม
เหมือนเหมือนเดิมมาตลอดอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับว่าสิทธิ์กันคนละครึ่งอยู่แล้ว
อืม
ตั้งแต่แรก
แล้ววันนี้มันสบายใจขึ้นมากหรือยังครับผม
มันก็ถ้าเวลามันก็ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
มันลงตัวเลยใช่ไหมตอนนี้เรื่องสิทธิการเลี้ยงดูการแบ่งเวลาเลี้ยงดูกันอะไรแบบนี้ต่าง
อืมจริงมันก็คือถ้าถ้ามีปัญหามันก็แก้ไปทีละ step อะไรอย่างงี้อยู่แล้วอะค่ะ
ต้องมีการในเรื่องของกฎหมายอีกไหมคะ ที่จะต้องดำเนินต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่มีนะจริงๆเหมือนตั้งแต่แรกมันก็เหมือนกับว่ามีเหมือนเป็นกรอบไว้อะแต่จริงๆคือทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบมันก็คือสิทธิ์กันคนละครึ่งตั้งแต่แรกจนตอนเนี้ยมันก็เหมือนเดิม
สิอ๋ออ๋อได้สิทธิ์คนละครึ่งเหมือนกัน
ใช่สิทธิ์คนละครึ่งเหมือนเดิม
อันนี้ก็คือเหมือนอยู่ด้วยความเข้าใจทางทางคุณพ่อเขาเองแล้วก็ทางฝ่ายเราปะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้พี่ต่ายกับพี่พิมเรื่องลูกก็คือแบ่งกันดูแล
ใช่ใช่ค่ะ
ได้มีโอกาสเจอน้องบ่อยมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะจากที่ผ่าน
เนี่ยไม่เข้าใจประโยคนี้มากๆเลยเขาแบบว่าเหมือนแบบเจอใครจะต้องโดนถามอย่างเงี้ยก็คือเราก็เจอน้องเท่าเดิมแบบเหมือนกับว่าคนแบบแบ่งกันดูคนละครึ่งอะ
เผื่อได้วันเพิ่มขึ้นไงแบบ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเรารู้สึกว่าเออเราก็แบ่งกันแบ่งแบ่งกันดูแบ่งหน้าที่กันคนละครึ่งอะไรเงี้ยแต่คือคนอาจจะชอบคิดว่าแบบเหมือนเราแบบไม่ได้เจอหรือยังไงแต่คือเราเจอเจอมันตลอดอะไรอย่าง
แสดงว่าไม่
คือตายตายยังตายก็อยู่กับลูกตลอดเวลาเหมือนกัน
เงี้ยค่ะ ใช่แต่คือแบบจะชอบโดนถามแบบเนี้ยเพราะว่าอาจจะแบบอาจจะตอนที่แบบข่าวอะไรมันแบบบิดเบือนหรืออะไรที่มันทำให้เข้าใจผิดในช่วง
อ่าอ่าใช่
อ่า
นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบรู้สึกแบบแล้วแบบในไอจีเราก็มีลูกลงกับลูกตลอดเวลาก็เลยงง
แสดงว่าลูกส่วนใหญ่อยู่กับเรา
ใช่ก็จริงจริงๆก็ส่วนใหญ่นะคะเหมือนแบบอย่างปิดเทอมลูกก็จะอยู่กับเราวันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่
อ่า น้องน้องเป็นไงบ้างฮะช่วงนี้ต่าย
แล้วอย่าง
ค่ะ
น้องเป็นอย่างไรบ้าง
ก็พัฒนาการตามอายุนะคะประมาณนั้นแบบบางทีก็อาจจะดูรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุนิดนึงอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะแบบเหมือนกับว่าบางทีพ่อแม่เนอะก็จะแบบอุ๊ยทำไมลูกพูดประโยคนี้ออกมาเซอร์ไพรส์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาปรับตัวได้ใช่ไหมกับการไปไปมามา
ก็เราก็ ช คุยด้วยความเข้าใจอะค่ะ เหมือนกับว่าถ้ามีอะไรที่เขารู้สึกแบบติดใจ กังวลใจ เราก็จะแบบพูด ใช้วิธีการคุยด้วยเหตุผล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้เขาเริ่มโตแล้วเขาเขามีคำถามอะไรที่เราแบบเซอร์ไพรส์ไหมพี่ต่าย
หรือหรือต่ายกลัวไหมว่าเขาโตเริ่มเข้าอินเทอร์เน็ตดูข่าวเงี้ยเห็นข่าวพ่อแม่เงี้ยจะถามมาต่ายกลัวตรงนี้ไหม
โอ๊ย อันนั้นอีกนานอะ เดี๋ยวค่อยคิด
เรื่อง
เราเราเราต้องสร้างภูมิให้เขาก่อนไม่ต่างเผื่ออนาคตข้างหน้า
ใช่คือใช่ ๆ เหมือนกับว่าถึงเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ หรืออะไรนะคะ เราก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนรู้สึกว่าอยากให้เขาโตมากับความแบบไม่ใช่ไข่ในหินน่ะ
อ่า
เออแบบให้ ให้มี ให้มีภูมิ ให้มีอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นคือโลกเดี๋ยวนี้มันก็โหดร้ายอะ เออก็ต้องต้องแข็งแรงนิดหนึ่ง
แต่ว่าเราก็ก็ยืนยัน เรื่องแบบนี้เราก็ไม่ได้ปิดลูกอะพี่ต่ายค่อย
ไม่ ๆ ๆ คุย เราจะมีอะไรเราเป็นคนพูด พูดตรงอยู่แล้วกับทุกคน อะไรอย่างเงี้ย เพราะ เพราะฉะนั้นกับคนในครอบครัวนี่ยิ่งแบบตรงมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรก็คือจะพูดหมด
ทุกวันนี้คือต่ายโอเคแล้ว happy
จริง ๆ ก็แฮปปีตั้ง ตั้งแต่ ตั้งแต่
ตั้งแต่ไหน
อา คิดเอง
คืออย่างกับเรานี่คือแบบ
ตอนนี้มีไหมครับ
พร้อมจะมีใครใหม่ไหมมีใครเข้ามาไหม
เออเออพอพอหน่อยพอนะ
ได้บังคับนะ
มันก็แบบเหมือนจริง ๆ ก็คือแบบตอบไปตั้ง ตลอดว่าเหมือนกับไม่ได้ ไม่ได้เปิด ไม่ได้ปิด ไม่ได้อะไร แต่ว่าคือมันจะ ถ้ามันจะใช่หรือมันจะเจอ มันก็จะเจอเองแบบนี้มากกว่า
มันมีสาวหล่อ
เออล่าสุดสาวหล่อเออล่าสุดสาวหล่อเข้า
ที่ ที่ลง เออ อันนั้น
เออที่
วิน
ก็คือ
ลงอ่ะเออ
เข้าวินไป
อันนั้นไม่ใช่ ๆ คือลงว่าเป็นเพื่อน แต่ไปพาดหัวว่าแบบเป็นคนคุย อันนี้งง
เออใช่งงมันเป็นมายังไงอะไรยังไงทำไม
เอออันนี้งงเพราะว่าคือสนิทกันตั้งแต่แบบมัธยม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือลงว่า เฮ้ย เออ เนี่ยคนชอบถ่ายรูปแกไปว่าเป็นกิ๊กฉันนะ อะไรอย่างงี้ สรุปคือโดนพาดหัวว่าแบบเป็นคนคุย
เออ
แต่อันนี้ก็คือชี้แจง
อะไรเงี้ยซึ่งงง
เป็นแค่
ว่า
มาก
เพื่อนเท่านั้น
คนนี้เป็นใครเป็นเพื่อนเท่านั้นใช่ไหมคนนี้
อะไรนะคะ เป็นรุ่น เป็น ส เป็นรุ่นน้อง เป็นรุ่นน้อง อะไรเงี้ย แล้วก็เคยทำงานด้วยกัน หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะสนิทกัน
ไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่คนที่คุยอยู่คบอยู่
คนไหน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 จะ
ไม่มี
มันส่งผลกระทบ
เห็นดู
ไม่มีไม่มี
ไหมเพราะคนเข้าใจผิดว่าแบบเราไป
เออมาหาว่าเออไปคบเออ
คบกับสาวหล่อหรืออะไรอย่างเงี้ย
ส่งผลกระทบมาก
เราเป็นยังไงบ้าง
เออ
<laughs> ว่าเหมือนกับ ก็จะมีแบบ target นี้เข้ามา อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นน่ะ
เอ้ยจริงเหรอ มีเยอะไหมพี่ต่ายที่เข้ามา direct มา
ไม่ ไม่ได้เล็ก ไม่ได้เล็ก ไม่มีใคร direct
อ่าอุ้ยมาตรงๆ
แล้วเราแล้วเรา
ไม่มีใคร direct ไม่มีใคร
เลยเหรอ
open มาเรา
direct
open มา เรา open
ไม่ ไม่โอเค
โอเคโอเค
ไม่โอเค
ณณเวลานี้หรือเปล่าพี่ต่ายยังไม่ open หรือไม่ open ไปเลย
ไม่ใช่ หมายถึงว่าถ้าเรา ถ้าเราเจอคนที่ใช่ มัน มันก็ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหมายถึงว่า type เนี้ยไม่ open
ไม่ open โอเค
เออ
แต่นะวันนี้เรื่องเขาถามเรื่องเราเราหัวใจเรายังไงบ้างพร้อมเปิดไหมกับ
ใช่ อะไรนะคะ
พร้อมเปิดศึกษาคนใหม่ไหมครับหรือว่ายังไง
ก็ตอบ ที่ตอบไปเมื่อกี้ค่ะว่ามันไม่ได้ ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิด แต่ถ้ามันใช่ มันก็เจอแล้วมันจะรู้ รู้เองว่า เออ คนนี้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ไม่ได้หาหรือไม่ได้รอ หรือไม่ได้แบบให้ใครมาแนะนำอะไร
ปล่อย
แต่ถ้ามันใช่ มันก็ใช่ เพราะว่าถ้าคนที่ไม่ใช่อะ ถึงต่อให้เขาแบบดีมาก จะ take care เรา จะแบบว่า เฮ้ย เปย์เราขนาดไหน คือมันไม่ใช่อะ มันก็คือไม่ ไม่ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ ค่ะ
ไม่ค่ะ